สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อแลงอยู่บ้านเฮาเองค่ะบ่ได้ไปถ่ายบ้านผู้อื่นค่ะอยู่หมู่บ้านเจ้าของค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงเพิ่นเอา งัวเข้าคอกค่ะไปเบิ่ง เด็กน้อยเลี้ยงงัวค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เด็กเลี้ยงวัว บรรยากาศ ยามมื้อแลงค่ะ อากาศเย็นๆ
อากาศเย็นๆตอนเย็นๆยามมื้อแลงค่ะ ยามมื้อแลงกะ เริ่มไล่งัวเข้าบ้านค่ะตอน ก่อน6 โมงแลงค่ะ ยามมื้อแลง ไล่งัวเข้าบ้าน บรรยากาศบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่แบบบ้านเฮาล่ะค่ะแล้วแต่ผู้มักค่ะ ยามมื้อแลงอากาศเย็นๆก็มานั่งเบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ
ตะเว็นกำลังสิตกดิน
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบบ้านเฮา นั่งเบิ่งสำบายสำบาย
ไปเลี้ยงงัวชมพู่เฮา ไล่งัวเข้าคอกค่ะ พู้นดอกจาน เดี๋ยววันหยุดสิพาไปเบิ่ง ต้นจานค่ะพู้น ต้นจานพู้นอยู่ไกลๆ มาแล้ว
ผู้ใดมักออกกำลังกายก็มาแล่นนำ ไร่นาได้เลยค่ะ เป็น ที่ โล่งๆเลยค่ะถ้าบ่มีหลุมอีปูแล่นได้เลยค่ะ
เด็กเลี้ยงวัว บรรยากาศบ้านเราบ่มีหยังค่ะค่ำมา อากาศหนาว เย็นมื้อนี้ ไล่วัวไล่วัวไปไล่งัวไปไล่งัวเร็ว พูนไล่งัวกลับบ้านพูนแหม่งัวแหม่ใส่ นั่น หัดไว้แต่น้อย <laughs> เอาออกกำลังกาย
ซุมื้อนี้บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาสิมักเลี้ยงงัวกันค่ะเพิ่นสิบ่นิยมเลี้ยงควายคือสมัยแต่กี้ เพราะว่าบ่ได้ใช้ไถนาแล้วเพิ่นสิเลี้ยงวัวไว้ ขายค่ะ เพิ่นสิเลี้ยง คนในหมู่บ้านนี่สิเลี้ยง ส่วนมากค่ะเพิ่นสิเลี้ยงงัว เวลาหน้าทำนาก็สิลำบากจักหน่อยค่ะหน้านี้มันก็สิสำบายแหน่ บ่มี ข้าวมีแต่ทุ่งโล่งๆ ปล่อยเลี้ยงงัว
<laughs> เด็กเลี้ยงวัว <laughs> งัวเข้าคอกแล้วชมพู่งัวเข้าคอกแล้ว
ชมพู่เอาวัวไปเข้าคอกแล้วเดี๋ยวสิพากลับไปเบิ่งสวนผักกันเด้อค่ะ สวนผักที่อยู่ ข้างๆสากลางทุ่งนาพุ่นค่ะ
ซองหนึ่งบัดนี้ใบบักตามากไปแปะเออเดี๋ยวมีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวบักนั่นก็ได้
คันแม่นยายออกห่างกว่านี้มัน้ก็สิ
เอ ยเฮ็ดอันเป็นศอกเป็นศอกข่อยว่ามันสิเต็มแล้วนี่
อันนี้มันแย่งอาหารกันเด้เนาะ
เออ นี่แหละมันก็มีแต่พือใบพือใบขึ้นจังซี่ล่ะ
กำลังหัว มันที่กัน
มันบ่ได้ออกแปะ
นี่อันนี้ เป็นตาห่องามอยู่แต่มันห่างๆกันเนาะอันนี้มันที่หลายมันแย่งอาหารกันมันละบ่ห่อ พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ <laughs> เอาอย่าพาหมาลงไป คน หมาก็ลงน้ำโอ้ยหมาก็ได้ พามาเบิ่งสวนผักเพิ่นนำค่ะ บ่ทันได้เข้าบ้านค่ะ อันนี้ผักเพิ่นปลูกไว้แล้วบัดนี้มันขึ้นที่กันโพดค่ะแล้วบ่ได้ดึงออกมันก็แย่งอาหารกัน กะหล่ำปลีห่อแต่มันไม่ห่อมันแย่งอาหารกัน ผักปลอดสารค่ะปลอดสารพิษ
มาสูบออก
ไม่มียาฆ่าแมลง
มันลง
สังเกตได้ค่ะ
มันสิตาย
มีแต่หู หนอนเจาะ
มันก็กำลังปลงยอด
สวอยสแวอยู่ค่ะ ปลอดสารค่ะเลยค่ะ
กำลังสิ ปลงยอด
ป้ายนั่นเขียนวางไหนป้ายยึดคู่สา
สาโครงการ
จากโครงการ
อยู่เพิ่นเลย
โอ้สาโครงการที่เพิ่นขอ ที่เฮาลงซื้อไว้ มีถั่วฝักยาวพร้อมค่ะนี่ถั่วฝักยาว อันนี้ก็สิเป็น
พาไปใส่ก็ต้องเสียมันหนีนี่
ผักกาด จนมันเป็นดอกแล้วค่ะ กินบ่ทันน่ะมันก็เป็นดอกเด็ดดอกมันไปนึ่งนำค่ะ
มันเสียไป
เด็ดดอกมันไปนึ่งใส่ปลาดอกยอดอ่อนๆค่ะอันนี้มันแก่แล้ว
มันเป็นหน่วยแล้ว เกลียดผู้
พูนล่ะค่ะหมู่บ้าน
ออกมาหูแล้ว
อันนี้อยู่กลางทุ่งนาค่ะพุ่นบ้านอยู่ทางพุ่นค่ะ ออกมาเบิ่งสวนผักเพิ่นก่อนค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮายามมื้อแลงค่ะ คนไทยก็เว้าบ่เก่งดอกค่ะอยากเว้าอยากสื่อสารให้เข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่า เว้าบ่ค่อยเก่งค่ะ ปลากินผักบุ้งกันคอยติดตามกันแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ